สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเด้อมื้อนี้เด้อก่อนอื่นเราจะไปทำงานอะไรต่อไปอะไรต่อก็เราก็มากินข้าวก่อนเนาะ ก่อนอื่นกินข้าวจ้ะ กินข้าวห้องท้องกินข้าวแล้วจังแซวนี้ เขาว่า เอามีอะไรเมนูวันนี้สาวผู้ไทยสิพามากินท่ามกลาง ดอกต้นไม้อะไรเนี่ย ต้นสาวน้อยปะแป้ง เขาเรียกอะไรเนี่ย มหาเศรษฐีพันล้านเบย <laughs> ตั้งชื่อให้เขาไปทุกทิศทุกแดนอันไหนมันมวนกับตั้งเอาเลยเนาะ นี่สิเป็นหยังดอกไม้นี่ กินข้าวจ้ะมีวันนี้กินข้าวสวย ข้าวหอมมะลิ ข้าวจัสมิน Made in Thailand คือกาว นี่ แกงไก่ ที่มันทำไว้หลาย เดือนแล้วล่ะจ้ะ <laughs> แล้วก็ยังเหลือนี่คือกล่องสุดท้าย แกงไก่ อ่อมไก่คั่วไก่ ขัวไก่ใส่หน่อไม้ส้มคั่วไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้า ต้นไก่บักเป้งหมดเนี่ยต้นไก่สาบูไทยแบบว่าร่อน ร่อนออกจากกระดูกคักนี่ดีจ้ะสาวผู้ไทยมากมากตัว สาวผู้ไทยมักกินอ่อมไก่แบบนี้เนาะ แล้วก็ชอบเอาไว้กินแล้วก็เอามาอุ่นอย่างเงี้ยมันอร่อยนะ นี่ มากินไปเลยอย่าเว้าหลายอย่าให้ห่าง กินอย่างให้มันอิ่ม กินแล้วก็จังเซลหนีตัวกินแล้วเซลหนี อืม อืม บังเอิญเรามีกระดาษทิชชู่ บังเอิญเรามีกระดาษทิชชู่ งามงามกระดาษทิชชู่ก็จะตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสพุ่นแหละ จ้ะอันนี้กันเปี้ยนนะคะ สาวไทยกันเปี้ยนกับ <coughs> กันปืนจ้ะ ตอนไก่นี่กินนะ แซ่บ ยกเลยจ้ะ จานข้าวกับ จานข้าวนี่ จานข้าวสเตนเลสจ้ะบ่แม่นเงินบ่แม่นหยังดอกมันเป็นสเตนเลสคิดว่า มันเป็นสเตนเลสหรือเงินก็ไม่รู้แหละสาวผู้ไทยคิดว่ามันเป็นสเตนเลส อันนี้หอบมาแต่ใกล้แต่ไกลนะเนี่ยสาวผู้ไทยหอบมาจากสโลวาเกียนะเนี่ย แต่ก่อนทำงานอยู่สโลวาเกียก่อนที่จะมาอยู่สวีเดนเนี่ย ทำงาน เป็นพนักงานของทาง โรงแรมอยู่ที่สโลวาเกียนี่จ้ะสาวผู้ไทยไปเห็นอยู่ร้านซื้อมา งาม สาวผู้ไทยก็ใช้จนบัดนี้ โอ้ชอบ เอากระดูกใส่เนี่ย เห็นไหมกินปุ๊บกระดูกมันร่อนออกปั๊บเลย กะว่า เนี้ยถ้ากลับเมืองไทยก็จะหอบกลับไปด้วย <laughs> ชอบ มันทำความสะอาดง่าย แล้วมันเบา อร่อยกินแค่น้ำราดข้าวอย่างนี้ก็อร่อยอ่ะ แซ่บเวอร์ ตอนไก่สาวผู้ไทยซื้อหลายหลายเด้แต่ฮะกินไปก็หลายแล้วเหลือแต่ต้นนั้น หน่อไม้ส้มมาจ้ะเนี่ย ก็แซ่บคือเก่า ทำเอง แซ่บ นี่คืออาหารเช้าและอาหารเที่ยง ในวันที่ฝนตก ก่อนที่จะออกไป เลาะข้างนอก ก่อนที่จะไปทำไอ้นู้นไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นั่น แล้วกลับมาทำไอ้นู้นไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นี่ ลูกโป๊ะจำก้อย สาวประไทยใส่ปลาร้าเด้อ ปลาร้าแซ่บมากปลาร้า ปลาร้าเนี่ยอย่างโคตรอร่อย อยู่ไหนเราก็ขาดปลาร้าไม่ได้นะชีวิตนี้นะ สาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนนะขาดปลาร้าไม่ได้นะ กินจนตายเหมือนปลาร้า นี่มีตอนไก่ หน่อไม้ส้มเขา make in Thailand เหมือนเดิมมาจ้ะ เอามาขายเป็นถุงเนาะ บ่อึด บ่อึดแต่แนวกิน ต้องหอบมาให้มันยากดอกบ่อึดแต่แนวกิน อยู่สวีเดนนะบ่อึดแต่แนวกิน มีเงินซื้อบ่เท่านั้นล่ะ <laughs> อ้าว ชิ้นไก่ ชิ้นสุดท้าย กระดูกร่วนๆออกจากเนื้อ มวมเข้าปาก แซ่บ สุดยอด สุดยอด ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ